สวัสดีครับ ผมณรงค์งามสมนะครับ ฝ่ายขายของ บริษัทอีตันไทยอุตสาหกรรมจำกัดครับผม วันนี้ผมพาทุกท่านมาชม รถขุด SDLG ครับ รถขุดรุ่นใหม่ล่าสุด จากบริษัทอีตันไทยอุตสาหกรรมครับ ตัวนี้เป็น SDLG รุ่น อี หกหนึ่งสามห้า เอฟ ครับ ก็พิกัด สิบสามจุดห้า ตันครับ นี่ผมอยู่ที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นหน้างานของพี่ธวัชชัยเสี่ยงฉินครับ ท่านเจ้าของบริษัท ที ดับเบิลยู ซี เอส Construction ครับที่สุพรรณ เป็นงานก่อสร้างถนนนะครับ ของกรมทางหลวงชนบทนะครับ สุพรรณบุรี การออกแบบดีไซน์ทุกอย่าง ก็คือ Volvo นี่แหละครับ การควบคุมการผลิต โดยวิศวกรชาวเยอรมันของ Volvo นะครับ ถอดแบบ ดี เอ็น เอ รถขุดรุ่นพี่ มาทุกอนูครับ ออปชั่นถือว่าให้มาครบครับ มีลาย piping มาให้ด้วยครับ ท่านไม่ต้องไปติดเพิ่มครับ โรลเลอร์ล่างหกลูกนะครับ carrier บนลูกเดียวครับ เครื่องสี่สูบครับ เครื่องดอย พุงกี ศูนย์จุดหก คิวครับ ก็ถือว่า กำลังพอดีครับสำหรับรถขุด สิบสามจุดห้า ตันนะครับ เพิ่งจะเดินทางมาจาก จังหวัดชลบุรีนะครับ เมื่อเช้ามืดนี้ครับเพิ่งมาถึงนครนครปฐมนะครับ แล้วก็เดินทางต่อมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีเลยครับ มาถึงหน้าบ้านของท่านลูกค้าแปดโมงเช้าครับ อ่าดีผม อยู่กับคุณอัครวุฒิ Product Specialist ของรถขุดรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทางคุณอัครวุฒิเนี่ยนะครับ แนะนำรายละเอียดของรถขุด SDLG E หกหนึ่งสามห้า F คันนี้นะครับ ให้ทุกท่านได้รับทราบไปพร้อมๆกันครับ อ่าขอเชิญคุณอัครวุฒิเลยครับ
แล้วก็นี่ก็เป็นรถขุดของ SDLG นะขนาดเอ่อ สองจุดห้า ตันนะครับ ก็ เครื่องยนต์เนี่ยเป็นของร้อยนะครับ แรงม้าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย แรงม้านะครับ ก็ไวแท็กในกว้าง ห้าร้อย มิลนะครับ ก็บุ้งกี่ ศูนย์จุดหก คิวนะครับ เอ่อปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ปั๊มเป็นของเฮงลี่นะครับรหัส เอช พี สาม วี นะครับ ก็ คล้ายๆกับ
เค สาม วี
เค สาม วี เลยนะครับ
ครับ
ต่อมาก็พวกระบบไฮดรอลิก ระบบไฟฟ้าต่างๆเนี่ยก็คือใช้ของวันโว่ เหมือนเหมือนวันโว่เลยนะครับเรียกว่าเหมือนวันโว่เลยก็ภายในห้องเก๋งเนี่ย
ครับ
เอ่อหน้าจอควบคุมต่างๆเนี่ยเหมือนวันโว่เช่นกันนะครับ
โหมดการทำงานฟังก์ชันต่างๆ เหมือนของ Volvo เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มีโหมดการทำงานให้เลือกนะครับ โหมด I โหมด F โหมด H แล้วก็โหมด P นะครับ มีเหมือนกันเลยนะครับ ก็รอบเดินเบาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย รอบนะครับ รอบ
สูงสุด
สุดอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย รอบ
โอ้ถือว่าจัดจ้านนะครับ รอบสูงเนี่ยทำให้ประหยัดน้ำมันด้วย
ใช่ครับ
ครับ แล้วก็มีโชว์อัตราการกินน้ำมันต่อชั่วโมง ลิตรต่อชั่วโมงให้ที่หน้าจอเลย
ใช่ครับ
ก็คือเจ้าของรถจะรู้เลยว่า รถกินน้ำมันที่กี่ลิตรต่อชั่วโมง โอเค ขอบคุณมากครับพี่ต่างครับ นะครับ ผมอยู่กับพี่ธวัชชัยครับ ท่านเจ้าของบริษัท ที ดับเบิลยู ซี เอส Construction พี่ธวัชชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้สอบถามนิดนึงพี่ ตรงนี้เป็นงานของกรมทางหลวงชนบท
ใช่กรมทางหลวงชนบท
ครับ
ของพี่น้อง
อ๋อครับพี่
แต่แต่ว่า มันอยู่สุพรรณบุรี
ครับ
แต่เขตเขตของพี่น้อง
รายละเอียดของงานเป็นไงบ้างพี่
รายละเอียดของงานก็คือ เรารับจ้าง ทำเพิ่มล่างแล้วก็เทคอนกรีต ทั้งหมดเลย
อ่าคอนกรีตหนาเท่าไหร่พี่
คอนกรีตหนายี่สิบห้าเซน
ครับ standard เลยนะพี่
แล้วก็ หนาเลยทรายหนาเมตรประมาณเมตรหกสิบ
ครับ
แล้วก็ลูกรังยี่สิบห้าเซน
อ๋อครับพี่
ก็หินมุก ยี่สิบเซน
ครับ อืม สอบถามเรื่องเครื่องจักรนิดหนึ่งพี่ หลังจากที่ ได้ซื้อตัว Volvo อี ซี สองร้อย ดี คันนี้มาใช้แล้ว ในความรู้สึก ของเจ้าของเงินเนี่ยครับพี่ เป็นยังไงบ้างพี่
วันว่าที่ถือว่าใช้ดี ประหยัดน้ำมัน แล้วก็คล่องขับง่ายทนเบา
ครับ
ไอ้ลูกน้องชอบขับ
โอ้ เยี่ยมเลยพี่
ยัง
ถือว่าซื้อมาแล้วไม่ผิดหวังนะพี่นะ
ไม่ผิดหวัง
โอเคครับพี่ ขอบพระคุณมากครับพี่ธวัชชัยครับ นี่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงคำยืนยันนะครับ จากท่านเจ้าของกิจการ หรือเจ้าของเงินนะครับ ที่ เลือกซื้อ รถขุดวันโวมาใช้นะครับ แล้วก็กำลังสนใจ ในส่วนของรถบด เอส ดี หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็รถขุด SDLG สิบสามจุดห้า ตันนะครับ โอเคครับผม สำหรับผมก็ขอขอบพระคุณนะครับ ทุกๆท่านเลย ที่ ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้กับผม ขอขอบพระคุณนะครับ อ่าขออนุญาตจบคลิปรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ